หนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องเริ่มยังไงอ่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องเรียกเขาว่าแฟนหรืออะไรคือ
แสดงว่าเริ่มคุยๆกันอยู่
ไม่ใช่ค่ะคือเขามาคาบเกี่ยวระหว่างที่หนูเลิกกับอีกคนหนึ่งที่เขามาเจอหนูที่ร้านอ่ะ
อ๋
แล้วพอ
อืมๆ
อ
เรา
ค่ะ
ใช่แล้วพอเราเริ่มคบกันแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบมันมีปัญหาเยอะมาก
อืม
แบบว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องเรียกเขาว่าอะไร
Club Friday เช็คสถานะใจในเดือนแห่งความรัก
พิมพ์เป็นไงคะสถานะหัวใจ
เออ
สับสนค่ะตอนนี้
อ๋อสับสน
เหรอ
ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะบวกหรือจะลบดีโอเคไหนเล่าให้ฟังสิคะเรื่องเป็นไง
ตอนแรกอะหนูมีแฟนคนนึง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เจอกันที่ร้านนะคะหนูทำงานแล้วเขาก็มาเจอมาแล้วก็เหมือนว่า เหมือนหนูทำงานที่ร้านแล้วเขาก็บอกว่าพอเขามากินเหล้าที่นั่นบ่อยๆเขามาเจอหนูทำงานใหม่
อืม
เริ่มจากที่เขาก็จะไปส่งหนูที่บ้านหลังจากนั้นแล้วก็เริ่มมีความสัมพันธ์ด้วยกันมา
ค่ะ
แล้วก็ ระหว่างอันนี้คือเล่าที่จริงหนูไม่ได้จะเล่าถึงคนนี้หนูจะเล่าถึงอีกคนนึงแต่
อ้าวเห
โอเค
ว่ามัน
รอโอเคๆเอาเล่าถึงคนที่เป็นปัญหากันอยู่ตอนนี้
<chuckles> ค่ะ
หนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องเรียกเขาว่าแฟนหรืออะไรคือ
แสดงว่าเริ่มคุยๆกันอยู่
ไม่ใช่ค่ะคือ เขามาคาบเกี่ยวระหว่างที่หนูเลิกกับอีกคนนึงที่เขามาเจอหนูที่ร้านอะ
อ๋
แล้วพอ
อืมๆ
อ
เรา
ค่ะ
ใช่แล้วพอเราเริ่มคบกันแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบมันมีปัญหาเยอะมาก
อืม
แบบว่า หนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องเรียกเขาว่าอะไรคือเป็น
อาไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นคำเรียกแล้วกันแต่ว่าเป็นคนคนหนึ่ง ที่เข้ามาในขณะที่หนูมีปัญหากับคนเก่าอยู่ตอนนั้น
อืมค่ะ
ใช่ค่ะแล้วพอเราเริ่มตกลงเป็นเราคุยกันแล้วเราเป็นแฟนกันแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่
ค่ะ
หนูไม่คือเขาจะเขาทำงานกลางคืน เขาก็คือเหมือนต้อง ขายลุคเขาอะ
อืมค่ะ
ค่ะขายหน้าตาคือมีฐานแฟนคลับมีอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เขาก็เหมือนแบบ จะไม่ยอมบอกใครว่าเขาจะไม่ให้ใครรู้ว่ามีแฟนแล้วมันมีผู้หญิงคนนึงเข้ามาส่องแบบไลฟ์เขาบ่อยมากๆแล้วหนูก็เลยเข้าไปเหมือนแคปแล้วก็ไปถามพวกนักร้องด้วยกันว่า
อืม
เนี่ย แบบรู้จักน้องคนนี้ไหมเป็นแฟนคลับหรืออะไรอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อเขาเป็นแฟนนักร้องเหมือนกันเขาเป็นแฟนของคนนี้เอาคนนี้ก็คือแฟนหนูพี่เขาก็บอกว่า
ค่ะ
คือแบบมันจะมีพวกแฟนคลับโรคจิตชนิดหนึ่งที่ชอบเอาไปบอกว่านักร้องเป็นแฟน
อืมค่ะ
เขาพูดแบบนี้ ซึ่งหนูไม่เชื่อถามจริงๆคือพูดให้ความหวังอะไรเขาไหมไปให้ความหวังอะไรเขาเปล่าไปแอลอะไรเขาให้เขาแบบ
ค่ะ
อะไรก็ตามสายเปย์หรืออะไรก็ตามเราไม่รู้หรอก
ค่ะ
คุณไปอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกไม่เขาไม่ยุ่งเขาไม่มีจนกระทั่งหนูทักผู้หญิงคนนี้ไป
ค่ะ
ก็เลยทักผู้หญิงคนนี้ไปแล้วผู้หญิงคนนี้เราก็ถามว่าเป็นอะไรกับพี่เขาหรอเราเป็นแฟนพี่เขานะแบบเป็นอะไรความคิดที่เราทักไปก็คือเราอยากจะรู้ว่า
เอออยากเห็นความชัดเจนว่ายังไง
ใช่ใช่
ค่ะ
คือเราไม่ได้หาเรื่องเราไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของแต่เราอยากรู้ว่ามึงโดนเหมือนกูหรือเปล่าวะ
<chuckles> อาแล้วไงคะเขาตอบว่า
ประมาณนั้น เขาก็บอกว่า ก็พี่เป็นแฟนกันไม่ใช่หรอแฟนกันเขาก็ต้องบอกทุกอย่างสิพี่ก็ไปถามเขาเองเขาจะเรียกอยากให้เรียกว่าหนูว่าอะไรอ่ะให้เขาเรียกไปสิก็แล้วแต่มันเลยแล้วพี่มั่นใจได้ไงว่าพี่เป็นแฟนมันคนเดียวอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
พี่ไม่เห็นว่ามันจะเป็นความคลุมเครือเลยพิมพ์จริงๆมันเป็นคำต
ใช่
<chuckles>
อบแล้ว
ใช่ซึ่งแบบหนูก็ถามว่าแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันมาเป็นปี
อา ค่ะ
ซึ่งพอเราเข้าใจคนอันนี้ก็ไม่รู้เข้าข้างตัวเองหรือเปล่า แต่ว่ากับคนอื่นอะ ตอนแรกๆกับเราเขาก็เป็นแบบนั้นแต่ตอนหลังมันมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวอะค่ะ
อืมค่ะ
แบบว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ใครไปยุ่งอะไรกับโลกของเขามากแต่อันเนี้ยคือเขาอะพาเราไปเจอคนที่ทำงานด้วยกันอะไรกันเขาก็คือเหมือนเขาก็บอกว่าว่าเป็นแฟนแหละเป็นแบบเขาก็เหมือนแบบ ก็อยู่ด้วยกันอะเขาก็รู้อะหลายๆคนก็รู้ซึ่งแบบอันนี้ก็คือมีผู้ใหญ่รับรู้ที่บ้านเรารู้ที่บ้านเขารู้
ถึงแม้ว่าหนูจะพยายามคิดเข้าข้างตัวเองสักขนาดไหนก็ตาม แต่วันนี้เหตุผลแวดล้อมใดๆมันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เขาปฏิบัติกับเราในวันนี้ เขาจะเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรพี่ไม่รู้เพราะว่าก็มีคนเยอะค่ะที่มีแฟนเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเขาก็ยังเป็นแฟนกันเนาะก็จับมือกันไปหาหมออะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าเป็นซึมเศร้าบล็อกตัวอย่างแล้วหายไปไม่ติดต่อกลับมาพี่ว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่ซึมเศร้าประเด็นก็คือเขาไม่ได้อยากติดต่อหนูมากกว่า
พิมพ์จริงๆแล้วในสังคมของเขาอะค่ะเขามีใครที่สามารถจะคุยกับเขาได้มีเพื่อนมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่มีเลย
เหรอใช้ชีวิตคนเดียวเลย
ใช่คือ
เพื่อนเขาพ่อแม่
อา
ครอบครัวพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีไหม
เพื่อนเพื่อนไม่เพื่อนเขาไม่ค่อยไม่สุงสิงกับใครไม่มีอ่ะ
แล้วกับคุณแม่เขาล่ะคะ
แม่เขาก็อยู่คืออยู่บ้านเดียวกัน
อ้าวถ้าอย่างงั้นแสดงว่าเขามีคุณแม่อยู่ด้วย
ใช่ใช่
อะเราจะได้แบบว่าหมดห่วงไปหนึ่งข้อก่อน ใช่เปล่าคะถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งใช้ชีวิตคนเดียวซึมเศร้าคนเดียวอยู่ในห้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาเป็นจริงๆล่ะเราก็อย่าจะไปถึงขั้นบอกว่าเขาเป็นข้ออ้างก็คงไม่ใช่แต่ถ้าตรงนั้นมีคนประกบเขาอยู่แล้วอะข้อนั้นตัดไปข้อต่อมาจ้ะพิมพ์ถ้าถามว่าเขารักหนูหรืออะไรงั้นไหมพี่ว่าตอนนี้ไม่ใช่
เหมือนหนูบอกว่าไม่อยากยุ่งแล้วก็ไปต่างคนต่างอยู่ไปเขา
ค่ะๆอ้าวแล้วเขาตามเราก็เลยจะได้คุยกับเขาไงว่าอ้าวแล้วตามทำไมล่ะ
ตาม
เธออยากให้เป็นแบบไหนจะได้คุยกัน
เขาบอกว่าแบบอยากให้ใจ โอ้อยากให้อยู่ด้วยอยากให้เข้าใจ
ค่ะก็อยู่ไงแล้วอยู่ในฐานะอะไรก็ต้องคุยเลย
เขาบอกว่า
ป่วยอ่ะ
อา
หนูอ่ะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้เพราะตอนนั้นน่ะแบบเหมือนหนูกดดันเขามากแบบทำไมไม่โทรหาทำไมไม่นู่นทำไมไม่นี่โอ้โหกดดันกดดันเขาเครียด
พี่คนเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้เป็นง่ายขนาดนั้นนะ
โอ้
โดนคนมากดดันปุ๊บก็เลยเป็นซึมเศร้าเลยอย่างเงี้ย
เขาบอกเขาเครียดมาก เขาบอกเขาเครียดเขาอึดอัดเขาเครียดแบบ เรื่องชีวิตเขามันก็แย่แล้วแล้วมันเรื่องตรงนี้
โอเค ถ้าพิมพ์กดดันเขามากเขาอึดอัดเขาเครียดแปลว่าเขาต้องการให้พิมพ์ทำอะไรอะคะ
เขาบอกว่าอยากให้แบบไม่ต้องคุยอะไรแบบไม่ต้องมาคุยอะไรที่กดดันทำไมช่วยอยู่
โอเค
ข้างกันเป็นกำลังใจ
ถ้าสิ่งที่เขาต้องการแบบนั้นแล้วหนูอยู่กับเขาแบบนั้นได้ไหมอะ
มันแปลกอะพี่
ไม่สิ ตอบให้ตรงคำถามเขาเป็นแบบนี้สมมติเขาเป็นแบบนี้เลยตามที่พิมพ์เห็นเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงก็ไม่รู้แหละไม่รู้งงไปหมดเนี่ยเป็นแบบเนี้ย เขาไม่เปลี่ยน
อยู่ ได้แหละแต่ไม่รู้นานแค่ไหน
พิมพ์อยู่ได้ไหมถ้าพิมพ์อยู่ได้พิมพ์ก็อยู่จ้ะ แต่ถ้าหนูอยู่ไม่ได้หนูต้องเดินออกมาจริงๆแล้วมันไม่ได้คือพี่ไม่อยากให้หนูพยายามจะคิดอะไรหรือพูดอะไรให้มันซับซ้อน
อืม
มันจะชุลมุนวุ่นวายไปหมดแล้วเราจะหาทางแก้ปัญหาไม่เจอเพราะว่าพอสมมติคือบังเอิญพี่ไม่ได้อยู่กับเขาเนอะไม่ได้เห็นพอพี่บอกทำอย่างนี้สิพิมพ์ก็บอกไม่ค่ะเพราะเขาอย่างนั้นพอพี่บอกเอางั้นทำอย่างนั้นหนูก็บอกไม่ค่ะเขาทำอย่างนี้พี่ก็เลยจะงงในการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆงั้นพี่ก็กลับมาที่หลักการง่ายๆค่ะพิมพ์ ถ้ารักกันมากพอ อยากอยู่ต่อก็อยู่แต่ถ้ารู้สึกว่าการอยู่มันไม่มีความสุข
อืม
และดูเหมือนอีกคนก็ไม่ค่อยอยากได้ให้เราอยู่เท่าไหร่ก็เดินออกมามีสองอย่างแค่นี้ทางเลือก
วันนี้นะพิมพ์บอกว่าหนูไม่อยากทิ้งเขาพูดจริงๆพิมพ์เป็นอะไรกับเขาหรอพี่ยังฟังไม่รู้เรื่องเลย จะบอกว่าเป็นแฟนก็ไม่เห็นมีหนูคนเดียวนี่ ก็ยังเห็นกับคุยคนนั้นอยู่เลย
ก็ไม่มั่นใจเขาเรียกว่า
ใช่ป่ะ
มั่นใจ
ถูกต้องแล้วจะทิ้งอะไรเขาล่ะไม่เห็นทิ้งอะไรเลยไม่งั้นพิมพ์จะถูกสับสนไปด้วยเหมือนกับ จะเหวี่ยงฉันไปตรงไหนฉันก็ต้องเป็นสิ่งนั้นแบบเป็นแบบงงๆด้วยอ่ะอย่างนี้นะ
ถามเขาเอาอย่างนี้ถามเขา
ตกลงอย่างนี้
ถามแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าอย่ามาถามออกแบบว่าเขาไม่ต้องการให้เราอยู่ก็ไป
อืม ค่ะเพราะนั้นก็บอกว่างั้นไม่ถามละงั้นเราเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะเพราะ
อย่างเงี้ย จบนะ
เราอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่งงมากอะเธอประมาณนี้
มันไม่เยอะเหรอคะ
อะไรคือเยอะคะ
มันคือการเป็นเยอะหรือเปล่าแต่ไปนั่งคุยกับเขา
เยอะเอาแล้วหนูคิดว่าหนูจะเป็นยังไงพี่ว่าความซับซ้อนอยู่ที่หนูละ
ได้ไง ที่ว่าพี่ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วตอนนี้ปัญหาอยู่ที่หนูละวันนี้เขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้พิมยังอยากอยู่ไหมล่ะคะถ้ายังอยากอยู่เขาก็อยู่ไป
ค่ะ อืม
ทำไมอ่ะ
ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวหนูก็เดินออกมาเท่านั้นเอง
ตอนนี้ทั้งหมดหนูคบกับเขานานแค่ไหนแล้วอะคะ
ปี
เดี๋ยวหนูจะมี2ปี3ปีถึง5ปีที่ยังมีความงงอยู่อย่างเงี้ย
แสดงว่าเขากักไว้เงี้ยเหรอ
ถามว่า
อะไรนะ
เขากักไว้เงี้ยเหรอ
ไม่รู้กักหรือเปล่าถ้ากักจะต้องแสดงความรักมากกว่านี้ค่ะตอนนี้พี่ไม่รู้สึกว่าเขากักด้วยซ้ำอะ
บอกว่าถ้าเขาหายอ่ะมันก็จะเหมือนเดิมแบบเข้าใจหรอ
ก็เดี๋ยวก่อน งั้นเธอไปรักษาให้ดี
งั้นก็ไปรักษาตัวก่อนแล้วหายเมื่อไหร่ค่อยกลับมา
หายก่อน
คือวันนี้พี่กลับรู้สึกว่ามันมีความจริงอะไรบางอย่างที่พิมพ์ยังไม่ยอมรับความจริงนั้นอยากทนก็ทนไม่อยากทนก็หยุดก็แค่นี้ชีวิตฉันต้องเลือกเองบ้างอะเอาชีวิตฉันไปผูกไว้ที่เธอทั้งหมดก็ไม่ใช่ นะคะ
นะลองคิดดูลองคิดดูทบทวนดู นะคะพิมพ์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday เช็คสถานะใจในเดือนแห่งความรัก